เวลาการจะทำใจให้เราสงบได้นี้เราต้องมีสติคอยควบคุมความคิด ถ้าใจเราไม่หยุดคิดนี้นั่งสมาธิไปเท่าไหร่ใจก็จะไม่สงบใจก็จะไม่มีความสุข ใจจะเกิดความสุขเกิดจากความสงบได้ก็ต่อเมื่อเรามีสติ คอยห้ามปรามความคิดของเรา และการที่เราจะห้ามความคิดของเราเราต้องมีอารมณ์ผูกใจเอาไว้ อารมณ์ที่ผูกใจนี้เราเรียกว่ากรรมฐาน หรือ อนุสติต่างๆเช่นพุทธานุสติ พุทธานุสติก็คืออารมณ์ที่เราใช้ในการผูกใจไม่ให้ใจเราไปคิดถึงเรื่องราวต่างๆพุทธานุสติก็คือการระลึกถึงพระพุทธเจ้านี่เอง เราก็ต้องฝึก เจริญอนุสติพุทธานุสติ ตลอดเวลาไม่ใช่แต่เฉพาะเวลาที่เรามานั่งสมาธิเพียงอย่างเดียว เพราะถ้าเรามาทำสติตอนที่เรามานั่งสมาธิสติจะมีกำลังน้อยมากเราต้องฝึกตั้งแต่เราลืมตาขึ้นมาเลยเราตื่นขึ้นมาเราก็เจริญสติทันทีเลยก่อนที่เราจะลุกจากที่นอนขึ้นมา เราก็ต้องเจริญพุทธานุสติคือระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพุทโธพุทโธ เริ่มพุทโธพุทโธไปตั้งแต่เราลืมตาขึ้นมา ถ้าเราอยู่กับพุทโธไปนี่เราจะสามารถควบคุมความคิดได้ป้องกันใจไม่ให้ไปคิดเรื่อยเปื่อยได้ ในระหว่างที่เราเตรียมตัว อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแต่งเนื้อแต่งตัวนี้เราก็พุทโธพุทโธไป เพราะเราไม่ต้องใช้ความคิดกับอะไรถ้าเราหมั่นเจริญสติได้ตลอดเวลา พอถึงเวลาที่เรามานั่งสมาธินี้ใจก็จะไม่ฟุ้งความคิดก็จะน้อยความคิดจะเบาจะไม่มีความรุนแรง เวลานั่งแล้วเราก็เปลี่ยนจากพุทโธมาเป็นการดูลมหายใจเข้าออกก็ได้ หรือเราจะใช้คำว่าพุทโธต่อไปก็ได้เวลานั่งสมาธินี้สามารถใช้ ใช้อนุสติได้หลายรูปแบบด้วยกันใช้กรรมฐานได้หลายอย่าง จะใช้พุทธานุสติก็ได้ เช่นเรานั่งหลับตาแล้วเราก็บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธต่อไปภายในใจดูลมเราไม่ต้องใช้พุทโธก็ได้ดูลมอย่างเดียวก็ได้ ดูที่ปลายจมูกหายใจเข้าก็รู้ว่าลมเข้าหายใจออกก็รู้ว่าลมออกรู้ที่ที่ลมสัมผัสเข้าออกแถวบริเวณปลายจมูกขึ้นมา ให้รู้อยู่แถวนั้นจุดเดียวอย่าเคลื่อนไหวอย่าอย่าย้ายที่ให้ดูลมไปอย่างนี้ แล้วก็อย่าให้ไปคิดถึงเรื่องราวต่างๆถ้าอยู่กับลมถ้าอยู่กับลมอย่างต่อเนื่องได้เดี๋ยวใจก็จะนิ่งเข้าสู่ความสงบได้ พอจิตนิ่งสงบแล้ว ลมก็หายไปพุทโธก็หายไปถ้าเราใช้พุทโธพุทโธก็จะหายไปโดยอัตโนมัติ ถ้าเราดูลมลมก็จะหายไปเพราะจิตเราจะเข้าสู่ความว่าง ความสงบนี้ก็คือความว่างไม่มีอะไรให้เราเห็นนอกจากนอกจากความสุขที่เกิดจากความสงบ และความปราศจากอารมณ์รักชังกลัวหลง ที่เราเรียกว่าอุเบกขา อันนี้แหละเป็นความสุขที่มหัศจรรย์ใจ ถ้าใครเข้าถึงความความสงบอันนี้แล้วจะได้พบกับความสุขที่เหนือกว่าความสุขทั้งปวง